มาเช็คเฟซกันดีกว่าโอเคโอเค ใครมันได้ pentakill โอ้ โหหล่อจังเลย โอ้สุดยอดไปเลย นี่อะไรโอ้จูราสสิคราฟน่าดูน่าดู ใครมันรับคำท้าอะไรวะเนี่ย โอเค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  alright alright ไหม Tharathep Klinla-or พี่เฟียวแถลงไขข่าวดีกลุ่มของเรา ARMCRAFT นั้นจะทำการเปิดรับน้อง ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมกันไปแล้วว้าว โอเคนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยผมเป็น KCC Cast Gaming กับ Facebook กันอีกครั้งนั่นเองนะฮะวันนี้จะมาเล่น Facebook กันนั่นเองนะฮะทุยนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยที่ผมเป็น KCG Cast Gaming นะวันนี้เราจะมาแถลงไขถลายแข็งกันนะฮะ เรื่องกลุ่มของ ARMCRAFT นั่นเองนะฮะอ้าวกลุ่มของ ARMCRAFT ปีอะไรเหรอพี่ นะฮะ กลุ่มของ ARMCRAFT เราเนี่ยหรือว่ากลุ่มที่เราสร้างขึ้นเนี่ย จะทำการเปิดรับน้องหรือว่าพี่ๆน้องๆป้าๆลุงป้านะอาปู่ย่าตายายนะฮะที่สนใจนะฮะเข้ากลุ่มของเรานั่นเองนะครับว้าว เองนะครับ โดยจะมีหัวข้อกำหนดดังต่อไปนี้นะฮะถ้าใครอยากจะสมัครนะฮะ ต้องอายุประมาณ13ปีหรือมากกว่านะฮะ ไม่จำเป็นต้อง13ปีก็ได้นะแต่ว่าคือแบบ13 14 15บลาบลาบลาขึ้นไปหรือไม่ก็13 12อะไรอย่างเงี้ยประมาณ12ใกล้13อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นฮะซึ่งที่เราเอาอายุ13ปีเนี่ยคือเราต้องการ น้องๆที่แบบ เข้าใจอ่ะฟังเราแล้วเข้าใจอ่ะพูดแล้วเข้าใจนะฮะ ประมาณนั้นคือเราไม่ได้เคร่งอะไรมากหรอกแต่ว่าคือขอให้ พูดด้วยแล้วเข้าใจอ่ะเข้าใจกันแบบง่ายๆอ่ะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะฮะประมาณนั้นนะฮะ โอเคข้อต่อไปนะฮะต้องมี Channel YouTube นะฮะไม่จำกัดจำนวนซับว้าวนะฮะคือก็ต้องมี Channel YouTube นะฮะก็สำหรับคนที่ดูอยู่ก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะไอตอนเนี้ยนะฮะคนที่ดูเราอยู่พูดตอนเนี้ยอยู่เนี่ยก็ต้องมี Channel อยู่แล้วนะฮะก็มีโอกาสลุ้นนะฮะฟรีโน <laughs> ไม่ได้โฆษณาครับโอเคต่อไปก็คือต้องการมีคลิปอัปโหลดใน Channel นะฮะ จะผ่านการประเมินอีกครั้งว่าครบตามจุดประสงค์ที่ต้องการหรือไม่นะฮะซึ่งจุดประสงค์นี้เราจะยังไม่บอกนะฮะ ซึ่งทำมาเท่าที่น้องทำอ่ะคือแบบน้องจะทำขนาดไหนหรือพี่จะทำขนาดไหนก็จัดมาเลยเอาให้เต็มที่อ่ะ ประมาณนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำการพิจารณาอีกทีนะฮะแล้วก็ optional หรือว่าเป็นไปได้หรือไม่เป็นไปได้ก็ได้นะฮะคลิปส่วนใหญ่เป็น Minecraft นะฮะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นก็ได้นะแต่ว่าคือถ้าเป็นก็ดีเพราะว่า ARMCRAFT เนี่ยเป็นกลุ่มที่ก็รู้กันอยู่ว่ามันมีคำว่า craft นะฮะก็ส่วนใหญ่เราก็จะเล่น Minecraft นั่นเองนะฮะ ก็ game อื่นเราก็เล่นนะแต่ว่าก็อาจจะ ไม่เยอะไม่บ่อยเท่า Minecraft ประมาณนั้นนะฮะโอเค หากคุณคิดว่าคุณมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กล่าวไว้แล้ว สามารถส่งลิงก์ Channel มาใหม่เด้สามารถ เอาเป็นว่าก็ <laughs> ส่งมาที่ armcraftth@gmail.com นะฮะ armcraftth@gmail.com นะฮะ ส่งมาตามนี้เลยนะฮะพร้อมบอกเหตุผลที่อยากร่วมด้วยนะฮะซึ่งเหตุผลเนี่ยขอจริงๆจังๆเลยนะฮะว่าแบบทำไมอยากร่วมนะฮะนี่คือ มันเป็นประเด็นหลักที่เราจะคัดเลยนะฮะเนี่ยขอบอกไว้ก่อนนะฮะ โอเคนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการกรอกข้อมูลนะฮะนี่จะเป็นของเฟียวนะฮะอย่างเช่นชื่อเล่นฟิลนะฮะอายุ16นะชื่อ Channel filllykung นะฮะลิงก์ Channel ก็ใส่ลิงก์ Channel มานะฮะแล้วก็ส่งใส่ชื่อ Facebook มาด้วยนะแล้วเผื่อแบบน้องอ่านได้แล้วเราจะทักไปอะไรเงี้ย นะฮะ และอันสุดท้ายนะฮะคือเหตุผลนะซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนว่า เหตุผลนี้เป็นตัวใจเกณฑ์หลักที่ผมจะดูนะฮะ ก็ลองเขียนมาแล้วกันว่าทำไมถึงอยากเข้านะฮะเอาตามที่ตัวเองเข้าใจอ่ะ เอาตามที่ตัวเองอยากเขียนอ่ะอยากเขียนให้เราว่าทำไมอยากเข้ายังไงนะฮะก็สามารถเขียนมันได้เลยนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็เราจะมี FAQ หรือคำถามที่พบบ่อยนั่นเองนะคือ อายุประมาณ13ประมาณไหนนะครับ ประมาณ13นี่เราหมายถึง11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22บลาบลาบลาไปถึง80นะฮะ เผื่อคุณปู่คนไหนเขาอยากสนใจอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> แต่ว่า10นี่ถือว่าไม่ได้นะฮะเพราะว่ารู้สึกว่า10นี่น่าจะเป็นป .6 ป .5 มันคือผมต้องการคนที่รู้เรื่องแบบนี้ตั้งแต่มัธยมอ่ะมัธยมจะโอเคนะฮะผมโอเคกับเด็กมัธยมนะครับ ผมหนูจะติดไหมครับค่ะนะฮะ อันนี้ไม่ต้องถามนะฮะไม่ต้องคอมเมนต์มาด้วยนะฮะเพราะว่าทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับกรรมการนั่นเองนะฮะว่าเราจะประเมินยังไงอะไรยังไงนะครับ อันนี้ไม่ต้องถามเลยนะเพราะว่าถามไปผมจะไม่ตอบนะฮะ ขึ้นอยู่กับกรรมการคนคัดเลือกว่าจะตัดสินยังไงหากมีคำถามที่พบบ่อยเดี๋ยวเอามาใส่เพิ่มนะฮะ เปิดปิดรับสมัครวันไหนนะฮะปิดรับสมัครวันไหนนี่เรายังไม่รู้นะฮะแล้วก็จำนวนด้วยนะฮะจำนวนนี่เราก็ ยังไม่ทราบว่าแน่ชัดจะเอาเท่าไหร่แต่ว่าสมัครมาก่อนนะฮะเดี๋ยวจะพิจารณาทุกอย่างจะพิจารณาอีกทีนะฮะแต่ว่าการปิดสมัครนี่ ถ้า ตอนนี้ยังไม่แน่นอนแล้วแต่ว่าถ้าแบบแน่ที่คิดกันไว้ก็น่าจะประมาณสัก2อาทิตย์หรืออาทิตย์ครึ่งนะฮะในการปิดสมัครนะฮะก็ส่งกันมาเยอะๆแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่สนใจนะครับ บอลอถ้าเป็น channel วาดรูปนะก็ส่งมาก็ได้ผมไม่ได้ว่าบอกแล้วว่า channel อะไรก็ได้นะฮะแค่ มีความตั้งใจก็พอนะฮะ บอกด้วยครับว่าอยากเข้าเพราะอะไรนะฮะอันนี้ก็ ประเด็นสำคัญนะฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับ ขอเน้นย้ำมากๆนะครับจะไม่นับรวมคอมเมนต์เด็ดขาดหากใครกรอกข้อมูลในคอมเมนต์ถือว่าไม่ได้ลงนะครับอันนี้ก็ใครที่มาคอมเมนต์ใน Facebook อย่างเช่นน้องคนนี้นะฮะชื่อเล่นเนี่ยบลาบลาบลาเนี่ย คืออันนี้ไม่ได้นะฮะถือว่าตัดสิทธิ์นะเพราะว่า เราเขียนไว้แล้วว่าไม่รวมคอมเมนต์นะฮะไม่ห้ามใส่มาในคอมเมนต์นะฮะคืออ่านไม่เข้าใจนะเมื่อคุณอ่านไม่เข้าใจนะฮะ เราก็ นะก็เราจะถือว่าคุณไม่เข้าใจหรือว่าไม่ทำตามกฎนั่นเองนะก็ขอถือตัดสิทธิ์ไปนะครับขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะฮะก็ถ้าใครสนใจนะฮะหรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มนะเข้าไปใน Facebook Tharathep Klinla-or ที่มีรูปภาพเฟี้ยวขาวดำเนี่ยนะฮะ อยู่นะฮะแล้วก็ไป ดูข้อมูลได้นะฮะซึ่งข้อมูลจะอยู่ใน Facebook นะฮะโอเควันนี้เรามาแค่แถลงไขแถลงแข็งแค่นี้แหละนะฮะโอเคผม NarimitKung นะฮะหวังว่าจะส่งกันมาเยอะๆนะครับเราก็ยินดีต้อนรับอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าไปครับ